คุณแม่ตั้งครรภ์คาดเข็มขัดนิรภัยอย่างไรให้ปลอดภัย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ กรมการขนส่งทางบกได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับการคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็การขับรถของคุณแม่ตั้งครรภ์นะครับ ว่าทำอย่างไรจึงจะปลอดภัย ก็มีข้อห้ามนะครับ ห้ามคาดเข็มขัดเนี่ยผ่านบริเวณหน้าท้อง เพราะจะเป็นอันตรายได้นะครับ เป็นการคาดเข็มขัดนิรภัยที่ผิดวิธี แล้ววิธีที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรนะครับ วิธีที่ถูกต้องหนึ่งก็คือ จะต้องปรับเบาะเลื่อนไปทางด้านหลัง ซึ่งคุณแม่สามารถที่จะเหยียดขาและขยับข้อเท้าได้นะครับ สอง คาดเข็มขัดนิรภัยส่วนบนพาดจากไหปลาร้าเฉียงลงมาผ่านร่องไหล่พอดีไม่พาดคอนะครับ และ สาม คาดเข็มขัดนิรภัยส่วนล่าง นะครับ ส่วนล่างเนี่ยพาดผ่านหน้าตักดึงลงมาต่ำกว่าคันนะครับ ให้อยู่ในแนวสะโพกปรับให้กระชับ แล้วก็ตรวจสอบระบบการทำงานของถุงลมนิรภัยก่อนการเดินทางจะช่วยลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทีนี้ถ้าคุณแม่มี ความจำเป็นที่จะต้องขับรถเนี่ยมีวิธีปฏิบัติ นะครับ ถ้ามีความจำเป็นจะต้องขับรถก็คือปรับท่านั่ง ไม่เอนไปด้านหลังหรือตั้งชันมากจนเกินไป ปรับพวงมาลัยให้อยู่บริเวณหน้าอก เหนือบริเวณท้องขึ้นไปนะครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งช่วงแขน คาดเข็มขัดนิรภัยเช่นเดียวกับกรณีที่เป็นผู้โดยสาร ที่ตั้งครรภ์นะครับ ก็คาดในลักษณะเดียวกัน สิ่งที่ควรจะต้องระวังก็คือคุณแม่ที่แพ้ท้อง ควรหลีกเลี่ยงการขับรถ เพราะอาจจะเกิดอาการแพ้ขณะที่เราขับรถได้ แล้วก็คุณแม่ที่มีอายุครรภ์เกินหกเดือนไม่ควรขับรถนะครับ เพราะขนาดของท้องใหญ่ขึ้น หากเบรกกระทันหันจะทำให้ท้องกระแทกพวงมาลัยรถยนต์ได้นั่นเองนะครับ